สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ สิบหก นะคะ เดือนกันยายน หกห้า นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะ เจาะเม็ดเดียวศูนย์หนึ่งนะคะ หุ้นรัสเซียรูดศูนย์เจาะศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำวันที่ สิบหก นะคะ เดือนกันยายน หกห้า นะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้แอดให้ติดรูดเบิ้ลนะคะ เมื่อคืนนี้ตองนะคะ บางทีเขาชอบสวนเบิ้ลมานะคะ ให้ติดกันกันไว้นะคะ คืนนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะ เจาะเม็ดเดียวศูนย์หกนะคะ หุ้นเยอรมันรูดเบิ้ลรูดศูนย์เจาะศูนย์หกนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำนะคะวันที่ สิบหก เดือนกันยายน หกห้า นะคะ หุ้นอังกฤษ คืนนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะ เจาะเม็ดเดียวศูนย์เก้านะคะ หุ้นอังกฤษรูดศูนย์เจาะศูนย์เก้านะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ